พี่น้อง เช้าวันที่ 12 นะจ๊ะ ขอสวัสดี FC ทุกทุกท่านทั้งเก่าทั้งใหม่นะจ๊ะ ที่เข้ามาดูในช่องสไตล์ยายจิ และก็เป็นกำลังใจให้ยายจิทุกทุกวัน ท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์ให้ยายจิ แต่ละวันที่ยายจิดูนะ ถึงแม้ว่ายายจิจะไม่มี FC เยอะ แต่ก็ขอขอบคุณท่านที่เข้ามาดูแม้จะน้อยก็ช่าง แต่ให้กำลังใจจิทุกครั้งทุกวันทุกแนวทางที่ยายจิลงทุกคลิปนะคะ ยายจิขอขอบคุณมากๆ นะคะ และยายจิขอให้ FC จงโชคดี ร่ำรวย มีเงินมีทอง เสี่ยงโชคก็ให้ได้โชคหลั่งไหลเข้ามา เงินไหลอย่างเข้ามาอย่างแม่น้ำมหาสมุทรนะคะ ไม่ให้ขาด ไม่ให้จนนะคะ มีแต่คนไปไหนมาไหน มีแต่คนรักใคร่เอ็นดู ท่านไหนที่ช่วยยายจิ ยายจิก็จะขอภาวนาให้ทุกท่านจงให้ได้สำเร็จตามยายจิอธิษฐานให้นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขอโทษนำเด้อจ้า อ.ต้อย ยายจิน่ะ ลบทั้งไลน์ไปหลายหลายหลายเป็นเพื่อนน่ะ ลบไปเพราะว่าเขาให้ยายจิน่ะ บอกให้ยายจิน่ะลบ เพราะว่ายายจิน่ะ โทรศัพท์ยายจิมันรวน มันช้าเด้อพี่น้อง ยายจิต้องลบ การคุยกัน การแชทกัน ยายจิต้องลบ เพราะฉะนั้นน่ะ ของ อ.ต้อยก็เลยหายไปของวันที่ 1 ไทยน่ะ 1 เมษาน่ะ ยายจิก็เลยบ่ได้มาให้เบิ่งว่าข้อมูลที่มันเก่าแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อมูลเก่า แนวทางเก่าของ อ.ต้อยวันที่ 1 น่ะ ก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้จ้า หาไม่เจอ กระดาษก็มันหลายๆ กะอะไรติกะเอาไปเผาแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ดูแนวทางใหม่ของวันที่ 16 เลยนะจ๊ะ ถ้ามันถูกบ่ต้องย้อนหลังมันก็ได้เนาะจ้า ถ้ามันหาไม่เห็นนะ หาไม่เจอเนาะจ้ะเนาะ เอาแนวทางใหม่ไปเลยจ้า มันก็หึงกระดอพี่น้อง วันที่ 1 ถึง 16 เนาะ ผู้ใดสิเก็บไว้ได้พี่น้องเอ้ย แนวทางมันหึงโพด นอกจากว่าลาวฮานอย ลาวฮานอย ยายจิเก็บไว้ตลอด พอพ้นแล้วยายจิก็ได้วันหนึ่งยายจิถึงเอาไปทิ้งแบบนี้นะพี่น้อง แต่ไทยนี่ยอมรับอยู่มันหลายมื้อโพดพี่น้อง มันก็ไว้ใส่ก็บ่เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง FC เพิ่นก็บอกว่า มองไม่ชัดจ้ะ ตอนนั้นมันมีปัญหาจ้ะ ไฟส่องน่ะ โคมไฟส่องของยายจิกะวูบวูบสว่างแล้วก็วูบสว่าง วูบสว่าง มันเป็นอิหยังพี่น้อง แต่ตอนนี้น่ะคือจั่งบ่วูบแล้วแบบพี่น้อง คือสิชัดอยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้า ยายจิก็เปิดอ่านเบิ่ง อันคอมเมนต์เพิ่นอยู่จ้า ข้อความอยู่จ้า นี่มากะดี แต่กะ ลูกชายเพิ่นก็บอกอยู่ว่า กล้องไม่โฟกัสเพิ่นว่า โอ้ย เว้าปานว่าอีแม่เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะ ลูกชายเอ้ย ลูกชายที่รักของแม่นะจ๊ะ แม่ไม่เก่งทางโทรศัพท์เลยจ้า แต่อยากทำ คำว่าโทรศัพท์ไม่โฟกัส อีหยังเพิ่นว่าน่ะ มันบ่โฟกัสแบบใด อธิบายมาให้เด้อจ้า ลูกชายที่รัก อธิบายมาให้แน่ว่าเฮ็ดแบบใด เพราะว่าบ่เก่งทางนี้ แต่ก็อยากทำเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ยายจีก็เว้าตรงๆ จั่งซี้ล่ะจ้า ก็บ่เก่งอีหลีหั่นล่ะ ถ้าลูกชายบ่ อันนี้ก็ลูกชายสอนเด้อจ้า ถ้าลูกชายบ่สอนก็บ่เป็นดอกจ้า อยากเฮ็ดนำเพิ่น อยากทำนำเพิ่นจ้าพี่น้อง จ้า อ่ะ มื้อนี้ก็ฮ้อนแต่เช้าเลยจ้า เอ้า เพิ่นน่ะเพิ่นยังใส่เสื้อแขนยาวอยู่เด้อยายจีเอ้ย ดำ ทั้งดำทั้งแหล่ก็ยังใส่เสื้อแขนยาวแต่เช้าเลยยายจีนะ ปานเพิ่นงามเนาะ ย้านแต่เพิ่นดำทั้งนั้นแหละ ดำทั้งดำทั้งแหล่พี่น้องเอ้ย ยายจีก็ดี กะซ่างมันเนาะพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้อง แหล่ดำเฒ่ากะซ่างมันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคไหมคะ ยายจีเว้าออกมานะ โอเคไหมคะ จ้า แคปหน้าจอได้จ้า ยายจีจะลงให้เลยเด้อจ้า พี่น้อง FC ทั้งหลายนะจ๊ะ แน่ๆๆ บ่แต่เว้าก็สิจืดๆ ยัดๆ เลยเด้พี่น้องเอ้ย ไฟก็ดีนะ พอเอามือเข้าไปใส่มันนั่นใกล้ๆ นี่ๆๆ จ้า นี่ในกล้องอยู่ตรงนี้ นี่ๆ จ้า นี่โคมไฟอยู่ตรงนี้แหละจ้า อยู่ตรงนิ้วมือนี่ พอมือเฮาเข้าไปปุ๊บ แขนเข้าไปปุ๊บนี่ เพิ่นจะสว่าง แล้วก็บ่สว่างจั่งซี้นะพี่น้อง จักเป็นอีหยังดอก อะ สว่างอยู่บ่พี่น้อง พยายามเขียนตัวใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง ยายจีสิพยายามเขียนตัวใหญ่ๆ บรรจงเบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นน่ะ โอ้ย บรรจงยังบ่งาม รัฐบาลไทยเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย วันที่ 16 วันที่ 16 เมษา 2567 อ.ต้อย ของ อ.ต้อยเด้อจ้า ยายจีรัฐบาลไทย ยายจีบ่มีไผอาจารย์ใดเด้อจ้า ขนมไทยยายจีนะ ยายจีก็จะมีแค่สามอาจารย์ แต่อาจารย์พอเสิร์ชเพิ่นกะส่งแหน่บ่ส่งแหน่เนาะจ้ะ มาให้ยายจีนะ แต่อาจารย์ต้อยนะ ประจำ เป็นอาจารย์ประจำช่องยายจี แต่อาจารย์ต้อยเพิ่นก็มีส่งหลายหลายช่องนะจ๊ะ เพราะว่าอาจารย์เป็นคนมีชื่อเสียงดังแล้วจ้ะ เพิ่นก็ส่งหลายอาจารย์ ลงสายช่องเนาะจ้ะ อาจารย์เพิ่นก็ธรรมดาเนาะจ้ะ เพิ่นก็ต้องส่งหลายช่อง เพราะเพิ่นเป็นอาจารย์ที่ดังแล้วเนาะจ้ะ หวยฮานอยเพิ่นนี่เข้าทุกวันนะจ๊ะ เพิ่นกะ ยายจิก็ยึดอาจารย์ต้อยนี่แหละเป็นหลักของยายจิเนาะจ้ะ ที่อาจารย์ที่เพิ่นให้แนวทางไทยเนาะจ้ะ ขนมไทยยายจิไม่มีนะจ๊ะ มีอาจารย์ต้อยและอาจารย์มหาสารคาม อาจารย์คนสารคามเด้อจ้ะ อาจารย์คนสารคามก็แล้วแต่เพิ่นจะส่งให้จ้ะ เดี๋ยวส่งมั่งไม่ส่งมั่งมาเนี่ย ยายจิก็บ่ว่าเพิ่นดอกจ้ะ เพราะยายจิก็อาศัยเพิ่น ยายจิบ่กล้าว่าอาจารย์ดอกจ้า เงาะอาจารย์อยู่ดอกจ้า แต่ว่าเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจะบ่ส่งให้เด้อจ้า แล้วอาจารย์พ่อเสริฐก็ส่งแน่บ่ส่งแน่บ่เป็นหยัง แต่อาจารย์ต้อยส่งยายจิตลอดนะจ๊ะ อาจารย์ต้อยไม่ทิ้งยายจินะจ๊ะ ขอบคุณอาจารย์ต้อยนะจ๊ะ อาจารย์ต้อยใจดีที่สุดเลยจ้า พี่น้องเอฟซี เพิ่นถูกบ่ถูกกะอย่าเด้อจ้าพี่น้อง ฮานอยเพิ่นเอาคืนให้พี่น้องอยู่แล้ว ถ้าไทยหรือลาวไม่เข้านะจ๊ะ เอาคืนของฮานอยของอ.ต้อยได้เลย อ.ต้อยให้เอาคืนฮานอย อ.ต้อยนะมีดีอย่างหนึ่ง ให้พี่น้องมีทางเอาคืนอยู่จ้ะ อ.ต้อยนะ เด่น วิ่งรูด อ.ต้อยให้ไทยนะจ๊ะ 7 ตัวเดียวนะจ๊ะ 7 ตัวเดียว แขนๆ เด้อพี่น้อง 7 บนล่างเด้อจ้ะ เด่นวิ่งรูด 7 ตัวเดียวนะจ๊ะ จับคู่เด่น พุ้น พุ้นนะ พุ้นนะ เอิ้นเชิญไปเลยเด้อพี่น้อง เอิ้นไปซ้อมฟ้อนเลยเด้อพี่น้อง จะเข้าไปในเมืองงานสงกรานต์ รวมทุกอำเภอ ทุกตำบลเป็นรวมกันเต็มเลยแหละ อยู่ไอ้ถนนมุกดาหารน่ะจ้ะ คัดไปหมู่บ้านละ 42 42 ท่าน แต่ยายจิสละสิทธิ์ ยายจิไม่ไป ยายจิเหนื่อย ยายจิเหนื่อย ยายจิไม่ไปแล้วจ้า เดี๋ยวเป็นลมตาย เพราะมันคนมันเยอะ จับคู่เด่นบนล่างนะจ๊ะ อาจารย์ต้อยได้ตัวไหนนะจ๊ะคู่ อาจารย์เจาะให้นะคะ ทั้งมีสามตัวด้วยเด้อจ้ะ งวดนี้ แต่ถ้าบ่เข้าก็อย่าว่าอาจารย์เด้อจ้า ถ้าหลุดไป เอาฮานอยเด้อจ้า เอาฮานอยคืนเด้อจ้า แต่ไม่แน่นะ อาจารย์ต้อยเข้าสามตัวแน่ๆ เลยไทยงวดนี้ พี่น้องอย่าเลิก อย่าเผลอเด้อจ้า อย่าเผลอเด้อจ้า โอ้ย เอิ้นโลดหัวหน้าเอ้ย เอิ้นโลดเด้อผู้ใหญ่บ้านจ๋า ข่อยเฮ็ดแนวทางข่อยบ่ทันได้แล้ว ข่อยบ่ไปนำเจ้าเด้อ ข่อยว่าข่อยจะยกเลิกและถอนตัวแล้ว ข่อยเหนื่อยจังเลย สามตัว สามตัวนะจ๊ะ สามตัวอาจารย์ต้อยให้นะจ๊ะ 517 พี่น้อง 517 นี่อยากหมุนเนาะ หกประตูก็ได้เด้อพี่น้อง แต่อาจารย์ต้อยเพิ่นบ่ให้หกประตูเด้อจ้ะ เพิ่นก็จับตามอาจารย์เพิ่นเองหั่นล่ะ ถ้าอยากได้หกประตูก็จัดเลยเด้อจ้ะ หกประตู 571 517 571 นะจ๊ะ แล้วก็ 7 โอ้ย ติดกันเลยยายจีเอ้ย พวกนี้ พุ่นนะ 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 อาจารย์ก็ว่ายายจีเอ้ย กระดาษกับแผ่นอื่น บักในแผ่นบักใหญ่ เป็นผิดสังเนาะ เจ้าจังมาเขียนติดกันแท้เนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ย ค่าโตก็ให้ 150 บาทพี่น้อง สิไปฟ้อนเป็นลมตายบ่คุ้มเด้อพี่น้อง เด้อตำเภอ บ่ตำบล กะซ่างเพิ่นเด้เนาะพี่น้อง ยายจิ ทำคลิปยายจิก่อน สองตัว สองตัวนะจ๊ะ สองตัว อันนี้เป็นสองตัวบนล่าง บนล่าง อันนั้นสามตัวเด้อพี่น้อง สามตัวก็คือจะอยู่บนน่ะล่ะพี่ละ สองตัวบนล่าง อ.ต้อยเจาะให้ 17 71 15 51 แค่นี้เด้อพี่น้อง สุดยอดไหมจ๊ะ สุดยอดไหมจ๊ะ โอเคไหมคะ โอเคเนาะพี่น้อง อาจารย์ต้อยเพิ่นว่าเอาแค่นี้ล่ะ อย่าเอาหลายเถอะพี่น้องเอ้ย มันสิเบิดเงิน มันจะหมดตังค์นะจ๊ะ อ.ต้อยเพิ่นให้หลายก็ให้ได้เด้จ้ะ แต่ อ.ต้อยเพิ่นก็บ่อยากให้หลายเนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้าบ่ถูกมา เอฟซีก็จะหมดสตังค์เยอะนะจ๊ะ อ.ต้อยให้แค่นี้ถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิด อาจารย์ต้อยเพิ่นก็บอกยายจีมาแบบนี้เด้อจ้ะ จ้า พี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด ถูกใจไหมจ๊ะ ใครจะเป็นเศรษฐีก็ฉันละสิ ฉันละสิ ยายจีคนหนึ่งแล้วจ้ะอยากเป็นเศรษฐี แต่เศรษฐีหยังพี่น้อง เศรษฐีขายขี้กระบอง ยายจีน่ะ ขายขี้กระบอง อย่าเผลอเด้อพี่น้อง คุมื้อกระบองก็หาบักยากๆกันเด้อพี่น้อง รับมาจากประเทศลาวพุ้นเด้อ จั่งได้ขายน่ะพี่น้อง ประเทศไทยเฮาบ่เฮ็ดแล้วจากกระบองนะ แต่ก่อนน่ะพี่น้องเฮาเนาะ พ่อแม่เฮามีกระบองเนาะพี่น้อง ไต้กระบอง ไต้ตะเกียง เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ต้องรับมาจากลาว พี่สาวนี่ เอาไปรับจากในเมืองอะ เขาเจ้าส่งมาจากลาวพุ้นเด้อจ้าพี่น้อง อ.เอียดน่ะเพิ่นขายกระบองเด้อพี่น้อง แต่เพิ่นก็รับมาจากเมือง รับมาจากประเทศลาวพี่น้อง ที่เขาจะส่งมาในร้านเนาะ อเอียนะขายกระบองเด้อจ้า พี่น้องจ้า 7 นะจ๊ะ วันที่ 16 อ.ต้อย สุดหล่อ โอ้ย อีหลีได้พี่น้อง ยายจิบ่ได้ว่าเอาเด้อ ใจดีก็สุดอยู่นำอาจ้อยนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้แหละเพิ่นบ่เว้ายายจิ จักสิเว้าไปหยังเนาะ ยายจิก็ลางเทื่อก็ผิดพลาดอยู่ตลอด อาจารย์ลาวเซาเว้าล่ะ อาจารย์เซาเตือนล่ะพี่น้อง ยายจิน่ะมึนทึนคัก ผิดอยู่คือเก่าพี่น้อง อุกกะลุกอยู่คือเก่า อาจารย์ต้อย อุกบ่เว้ามันดอก ลาวก็ว่าเลยค่ะ จ้า ขอบคุณอาต้อยนะจ๊ะ ที่ให้โชคยายจิมา ให้โชคได้อันนี้จ้ะ ให้โชค ให้จิ ให้โชคพี่น้องได้จ้ะ เป็นแนวทางเพิ่นน่ะ คือให้โชคนำโชคมาเด้อจ้า จ้า ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะจ๊ะ ทั้งเก่าและใหม่นะจ๊ะ โชคดีนะจ๊ะ รวยรวยรวยจ้ะ วันนี้ทั้งฮานอย ทั้งลาวนะจ๊ะ แต่อันนี้คือไทยเด้อจ้า วันที่ 16 สวัสดีจ้า